จำเนี่ยเนาะ
ครับผม
เอาเบียร์คือเป็นตาแซ่บแท้
เอาเปิดมากินจักป๋องได้ล่ะ
ฮะ
เปิดมากินจักป๋องได้ อยากขึ้นกันได้สมปากนะ
เอากินจังไดเจ้างดแอลกอฮอล์
อ้าว งดแอลกอฮอล์ก็จะเป็นหยังวะเนี่ย เดี๋ยวจะไปหาเทียบปานนั้น กินก็กินเลย บ่มีผู้ใดเหยียบปากไว้หรอก
เอาก็บ่มีผู้ใดเหยียบปากนั่นล่ะ เขาให้งด
เปิดมาให้แม่กิน มึงจะไปหาย่าน
ย่านหยัง
เป็นหยังกูสิกินบ่ได้ กินแม่มาโลด มา
เอากินบ่ได้ก็หมอบอกแล้วเด้ เจ้าของจื่อบ่ได้สนะ เขาบอกว่าบ่ให้กิน
เป็นหยังก็สิกินบ่ได้
เอาก็เจ้าของเป็นโรคตับแหม กินบ่ได้ เดี๋ยวหลาจะกินเอง
โอ้ย มันสิดีบ่ล่ะ ขออนุญาตพี่น้องด้านหน้าเวทีนะคะ จริงๆ ใหม่พัชรีงดแอลกอฮอล์มาได้จะเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะคะ พี่น้องคะ
งดอีหลี
อันนี้เว้าอีหลี งดอีหลีนะคะ พี่น้อง แต่ว่ากะถามว่ากะมีสมปากแน่ แต่ว่าเฮาลอยกินได้ปะวะ
บ่ได้
เอาจักหน่อยแน่ปอ
บอกกะบอกพี่น้องไปว่าใหม่พัชรีนี่งดแอลกอฮอล์ แต่ว่าพี่น้องผู้ใดเสียวมาให้หน้าเวทีก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวข่อยสิจัดการเอง
คันแม่บ่กิน กินบ่ได้ มึงก็บ่ต้องกิน เอาวางลง เบียร์กู
เอา
พี่น้องเอามาให้แม่ มึงเอาวางลงเลยดิ
เอาให้เจ้าก็จะเป็นหยัง เจ้ากินบ่ได้แหม
อ้าว ถ้ากูกินบ่ได้ มึงก็บ่ต้องกินโต้ง
เอาเจ้าสิจ่งไว้เฮ็ดสิ้นหลอดติ
มันไม่ได้เป็นสิ้นหลอดหรอก ถ้ากูกินไม่ได้ ทุกคนก็ไม่ต้องกิน
จะสร้าง เนี่ย ไหน
โอ้ โอ้ มันคือท้าทายกูแท้วะ กูเริ่มออกฮ้อนแล้ว
ล่องไปล่องไป หน้าที่ไผหน้าที่มัน ว่าหัวหน้า ใส่สุดนี่มันคือหมาเกียกจระบีแต่ว่า ดำปื้อเลย
สุดดำ สุดดำ
อ๋อ เออ ล่องไป ล่องไป
มึงไปกินไกลๆ ดูโต้ง
เอากินอยู่ไสก็สิเป็นหยังปากข่อยแหม ล่องไปเปียงคนละปากอยู่แหม บ่ได้ใส่ปากเดียวกันแหม
พี่น้องคิดเบิ่งเด้อ กินเบียร์มาแต่น้อยเท่าใหญ่ บัดสิมาเซาเซาเดือนเดียว คิดเบิ่งว่ากูสิอยู่สภาพใดนี่ตอนนี้
จักว่าสิอยู่สภาพใดล่ะ หมาแล่นกายหน้ารถกะสูนแหม
น้ำตาลตก
อารมณ์สวิงครับ
แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บบ่
กะไคแหน่อยู่เด้ล่ะ มันบ่ได้ยำแหม กินง่ายง่าย
มึงอย่ามาเล่นเล่นกับกูนะโต้ง
เอาสิไปเล่นลิ้นจังได๋ บ่แม่นหนังโป๊ญี่ปุ่นเนาะ เว้าไปเนาะ
อ้าว มึงอย่ามาย้อนสอนแม่เด้อ
เอาสิย้อนแบบใด เขาก็นั่งอยู่นี่ เขาบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์แหม
เอา บักอันนี้เถียงคำมาตกฟากเว้ย
เอาสิไปตกจังได ตกไกลมันก็เจ็บแหละเนาะ
มึงสิเอาจังไดกับกูดูเนี่ย
เอาสิเอาแบบใด คือเว้าทรงศูนย์คัก
อ้าว บ่ได้ศูนย์ดอก อารมณ์บ่ดีหมดเนี่ย
เอาอารมณ์บ่ดีก็สิเป็นหยัง เจ้าคิดว่าข่อยย้านคนปานนั้นติ
โอ้ มันถูวะ
เอาได้กินไปสองเป๊กนี่ เว้าพื้นคนนี่มันอยู่ในท้องข่อยกะโจกออกมาเตะเด้อ คันข่อยสูนน่ะ
ป๊าด มึงอย่าบังคับให้กูเป็นจักโอ้
เป็นหยัง
มึงอย่าบังคับให้กูเป็นสัปเหร่อเด้อ
เป็นหยังสัปเหร่อ
กูสิเผาศพมึงอะแล้ว
โอ้